พระได้ ออกเดินทางบิณฑบาต เดินต่อไปแล้วนะครับมีญาติธรรมคอยตักบาตรอยู่ข้างหน้า อ่ารู้สึกว่าจะเป็นสองเจ้านะครับรู้สึกว่าจะเป็นสองเจ้าก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญกับท่านด้วย นะครับสาธุ อ่า ท่านก็ได้เดินทางไปไกลแล้ว <laughs> สุนัขก็ต้อนรับ สุนัขอ้าว บ้านนี้ถอยรถออกมานะครับถอยรถออกมาแล้ว นะครับสุนัขก็มาต้อนรับ นะครับ อ่า โอเคนะครับโอเคนะครับโอเค นะครับคุณตาก็ อาจะได้ อ่า ทำบุญตักบาตรทำบุญไปกับท่านด้วย นะครับทำบุญไปไปกับท่านด้วย นะครับไปทำบุญไปกับท่านด้วย นะครับสาธุโมทนาบุญ กับทุกท่านทุกผู้ทุกนามนะครับ สาธุสาธุ เจ้าหมาสองตัวนี่กลางคืนมันเข้ามา ปลุกคุณตานะเข้ามา มาปลุกคุณตาให้ตื่นขึ้นมาแล้วก็มา มา มาไล่เขานะครับมาไล่เขาให้ออกไปจากบ้านนะครับเพราะเขาเข้าไปในคอกวัวแล้วเห่า อ่าบางครั้งก็จะไปกัดเอาไก่เข้านะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่า อ่าก็ถือว่าเราได้ อ่า ตื่นเช้านิดหน่อยนะครับสาธุสาธุ อนุโมทนาบุญกับท่าน นะครับสาธุสาธุสาธุ ถ้าทำก็กำลังกรวดน้ำนะครับอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล หลังจากใส่บาตรนะครับ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะครับ สาธุสาธุสาธุขอให้ให้มีความสุขความเจริญมีอายุยืนยาวปลอดโรคปลอดภัยนะครับสาธุสาธุสาธุ อนุโมทนาบุญกับท่าน ด้วยนะครับสาธุ สาธุสาธุเดี๋ยวพอ พอท่านรับ พระพระท่าน รับอ่า อ่ารับอ่า สายตาไปแล้วก็จะ อ่ นะครับก็จะลงคลิปนะครับสาธุสาธุโมทนาบุญการทุกท่านด้วย นะครับสาธุสาธุนะเราก็ใส่บาตรแล้วเราก็ทำบุญแล้ว ตอนนี้ก็โมทนาบุญให้กับ ทุก อาญาติธรรมทุกท่านที่มาใส่บาตรกัน นะครับมาร่วมปฏิบัติตนเป็นพุทธบริษัทสี่กัน นะครับพุทธบริษัทสี่นะครับสาธุสาธุ อ่าตอนนี้ก็ ก็ผ่านมาเรื่อยนะครับผ่านมา ต้นอ่า ต้นอ่าต้นตาลนะครับต้นตาล ต้นตาลต้นจามรีต้นพุทรานะครับต้นพุทราแล้วก็กลับมาที่สวนอินทผลัม นะครับที่สวนอินทผลัม ดูแสงพระอาทิตย์ขึ้น สวยๆนะครับ ดูแสงพระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์ขึ้นสวยๆนะครับ สวยๆอ่าบนยอด อินทผลัมนะครับ บนยอดอินทผลัม นะครับ พระอาทิตย์ขึ้นสวยนะครับขึ้นสวย อ่า เมฆเริ่มมาเคลื่อนมาบดบังแสงพระอาทิตย์แล้ว นะครับเริ่มมาบดบังแสงพระอาทิตย์แล้ว นะครับสาธุสาธุ โมทนาบุญกา ทุกท่านทุกผู้ทุกนามนะครับสาธุสาธุ สาธุ สาธุสาธุ โอเคนะครับ วันนี้ก็ลงคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ อ่า สวัสดีครับ ดูต้นมะนาวเราบ้าง ดูต้นมะนาวเราบ้าง ก่อนที่จะลงก็ดูต้นมะนาวเรา นะครับ ดูต้นมะนาวเรา นะครับ ดูต้นมะนาว ดูต้นอินทผลัม ดูแสงพระอาทิตย์ขึ้นสวยงามนะครับ สวยงามนะครับ ตอนนี้ก็ ก็ดูพระอาทิตย์ขึ้นไปพลางๆนะครับ อ่า โอเคนะครับ สวัสดีครับญาติธรรมทุกท่าน สวัสดีครับ วันนี้จะไม่อยู่จะเดินทางไป อ่า จังหวัดลำปางนะครับ เดี๋ยวตอนสักห้าโมงเย็น ก็จะขึ้นรถจากสกลนครไป ลำปางนะครับ ไปจังหวัดลำปาง ไป ไปร่วมโมทนาบุญ กับ อ่า ผู้ที่จะบวชนะครับ คุณตาก็ต้องไปเป็นเพื่อนคุณยายนั่นแหละ นะครับ สาธุสาธุนะครับ